สวัสดีครับอยู่ผมหกล้อตีนดงสายลั่นครับนี่ต้องโล่งเลยรถก็ยังไม่มาครับ อยู่กับเวฟน้ำเงินครับ ก็ นี่ก็รับบริจาคครับรับบริจาคดินเดี๋ยวจะเอาดินมาเทครับ ช่วยวัด4เที่ยวครับวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะเทตรงนี้ครับเนี่ยไล่ไปเลยทางนู้น แล้วก็มีตรงนี้หน่อยนึงนี่แล้วก็ทางนู้นอีกนิดนึง4เที่ยวสั่งมา4เที่ยวครับ รับบริจาคครับ เดี๋ยวจะไอ้นี่เลขบัญชีไปให้ครับ โอเคเรารอรถมาครับ ตรงนี้เราจะเทหมดเลยครับ เดี๋ยวเทไว้ก่อนตรงกองไว้ เดี๋ยวค่อยรถไถมาดัน ตรงนู้นก็ด้วยเทหมดเลย นี่ก็เทพอดี ก็ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้เงินนะครับ ก็ ทีแรกกะว่านะ จะมาโถมดินเนี่ย <coughs> ช่วยวัดแต่แหละ พอนักคอมรู้ว่านักคอมป่วยก็ อุทิศส่วนกุศลให้นักคอมก็ไม่ทันแล้ว จะขอส่งพรส่งอะไรไปให้ก็ นักคอมจากไปก็อุทิศส่วนกุศลให้แล้วกันเนาะ กับบุญครั้งนี้ครับ ก็อันนี้เราก็มาเทไว้แล้วครับหน้าดิน เทไว้5เที่ยวมั้งถ้าจำไม่ผิด สวยหน้าดินสวยมาก มีลูกรังเกล็ดๆปนด้วย รถเหยียบแล้วแน่นปึกครับ จะเทเต็มเลยตรงเนี้ย เทหมดเลย รอรถมาครับ วันนี้รถวิ่งคันเดียวนะ รถ ลุงปัญญาครับ เสียงน่าจะมาแล้วแหละเดี๋ยวเรารถมาก่อน มาแล้วครับนุ่น พอเห็นไหม นางลางมานะ เดี๋ยวเราจะโบกลง ตรงนี้ก่อนครับ นี่โบกตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ ครึ่งหนึ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง โอเค เราขยับรถเวฟก่อน มาแล้วครับฮีโน่ อะไรวะเนี่ย195เหรอฮีโน่หัวปลาดุกหัวใหญ่ หัวยักษ์ ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่ อัดเต็มกล่องเลยครับพี่น้อง เราไม่ต้องหลบ โบกอย่างเงี้ยแหละ ครับ หน้าดินสวยครับ ก็รับบริจาคนะฮะหน้าดิน โอ้เทอย่างก็10 ล้อครับโอ้ยดินติดกระบะนี่ ปรับไม่ได้นะ ก็นี่ก็เป็น อาหารเที่ยงครับ เอาไว้ก่อน ซื้ออะไรมาให้ก๋วยเตี๋ยว มีพริกเผาให้ด้วย โอ้ยมีทุกอย่างไป เดี๋ยวว่ากันครับเรื่องก๋วยเตี๋ยว มาแล้ว1เที่ยวฝานกแก้วไหมครับ เดี๋ยวรอมาอีก2-3เที่ยวครับ ซื้ออะไรมาให้กินวะเนี่ย ไอ ก๋วยเตี๋ยวหมู เส้นหมี่ ต้มยำ ผมสั่งเองเนี่ยไม่ได้ซื้อมาให้หรอกตังค์ยังไม่จ่ายเลย ก็ไม่ได้มีขาตั้งกล้องครับแต่ว่าไม่ค่อยสั่นมั้ง หน้านี้สวยสวยมากเลยอ่ะ ก็ สวยครับมีลูกลังปนนี่ลูกลังนะ มีลูกลังปนมาด้วยครับ มีลูกลัง ลูกลังจริงไหมจริงนะหินเลยนะ ก็ยังดีครับนี่หินก้อนมาเลย มีลูกลังปนด้วยเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่โทษกันหรอก มาทำบุญที่วัดครับก็รับบริจาคนะ จะเป็นคนแถววัดหนองหมูนะฮะวัดสวนสิริหนองหมูครับก็บริจาคกันได้ครับแล้วก็ เป็นพี่น้องที่ดูคลิปดูอะไรก็ รับบริจาคเหมือนกันครับ ดินนี่มาเป็นก้อนเลยนี่ลูกลังไหมนี่ หน้าดินปนลูกลัง มาเป็นก้อนเลยครับตักเองด้วยนะ คนขับหกล้อตักเองด้วยตักซะเต็มกล่องเลยอ่ะ โอ้โหดู เดี๋ยวเราจะเนี่ยมากบหลุมพวกนี้ครับ น้ำมันท่วมเวลาฝนตก ก็เดี๋ยวเรารอรถมาครับน่าจะไหลนาทีอยู่ มาแล้วครับนอนนานรอนานพอสมควรครับ ใส่เต็มกล่องเลยครับขับเองด้วยแมคโคร ไปดูเทออกมาเต็มกล่องเลยครับ ใส่แมสไม่ค่อยได้ยิน สวยครับดิน เดี๋ยวเอารถไถดันเอาดิน เดี๋ยวมาอีก2เที่ยวครับรอนานมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอีกเที่ยวมานู่นครับ เดี๋ยวรอรถ มาอีก2เที่ยว มาครับอีกเที่ยวแล้ว ใส่เต็มกล่อง เดี๋ยวบอกว่าครึ่งหนึ่งครับ สูงแล้วตรงนี้ ลองไว้เฉย ครึ่งเดียววะ ลงตรงนู้น สูงอ่ะ เพราะว่ามันยังลึกอยู่ครับ ลึกก็ลึก ตีฝาท้ายไม่ได้นะ เพราะว่าวัดครับ ไม่ติดวัดนี่ตีไปแล้ว ดังด้วยคันนี้ เดี๋ยวรอมาอีกเที่ยว6 นาทีแล้ว นี่เป็นผลพลอยได้ครับ อะไรรู้ไหม เนี่ยผลพลอยได้คือรากไม้ครับ โอเค เดี๋ยวเรารถมาครับ นะฮะ ก็หลายคนก็ได้ถามว่าการที่เราทำบุญเนี่ย ล้างบาปได้ไหม หลายคนพูดว่า เฮ้ย ฉันทำบาปแต่ฉันทำบุญแล้ว คือ น่าจะล้างบาปไปแล้ว คือก็ บาปบุญคุณโทษเนี่ยมันคนละส่วนกันครับ จะบอกไว้ให้ บาปคือบาป บุญคือบุญ โทษคือโทษ การที่เราทำบุญเนี่ย บุญก็คือบุญนะ ทำบุญมันก็ส่วนอยู่ส่วนบุญ จะไปล้างบาปไม่ได้ อย่างคนด่าพ่อด่าแม่เนี่ย ทำบุญแล้วจะให้แม่ ไง แม่ยกโทษให้ไม่ได้ เราไปเปลี่ยนการทำบุญเนี่ย ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนใจของคนนะครับ ต้องบอกไว้ว่าการทำบุญคือการแบบ ให้เราสบายใจอ่ะ มุดเราไปเหยียบมด ไปตบยุงตบอะไรแล้วมาทำบุญเนี่ย เราก็สบายใจ ใช่ไหม ไม่ได้หมายถึงว่าล้างบาปนะ อย่างมุดไปฆ่าคนมาเนี่ยแล้วเรามาทำบุญเนี่ย ล้างบาปไม่ได้นะฮะ คือบุญก็คือบุญครับ บุญเราทำไปให้มันสบายใจ ต้องบอกไว้ก่อนว่า บุญเนี่ยเราไม่ทำแล้วมันล้างบาปเมื่อไหร่นะฮะ บุญนี่คือ ไปเกิดภพภูมิ ที่ดีไปชาติหน้าก็ไปเกิดภพภูมิที่ดีๆ นี่คือการทำบุญ เป็นผลพลอยจากการทำบุญชาตินี้ครับ ไปถึงชาติหน้านะ ก็ไม่ได้หมายความว่าทำบุญแล้ว บาปจะหายไปนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อน โอเคครับ ก็เป็นคำแนะนำครับ เดี๋ยวเรารอรถมา ครับ ก็เมื่อกี้ได้อุดหนุน ร้านขนมครับ ขนมปักปักขนม ก็ ซื้อมาหลายอย่างเลย นี่ก็เป็นน้ำชาเขียว แล้วก็นี่ เราก็ซื้อมาให้กับ6ล้อด้วยนะฮะ นี่เราซื้อมา6ล้อครับ ก็30 บาท รอรถมาครับ ต่อไปนี้นะฮะ เราจะปิดคลิป โอ้ย สั่นจัด เราจะปิดคลิปด้วยคำคมทุกคลิปนะฮะ ก็ รอหกล้อมาครับ เดี๋ยวเราจะไปเททางไหนดียังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวลอง ไปมุมตรงนู้นครับ ตรงที่บโบนะฮะ หลังต้นไม้ดูครับ โอเค เดี๋ยวเรารอรถมาครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ก็โอเคครับ รถเห็นได้ข่าวว่ารถ พวกจมครับ เดี๋ยวรถไปดึงพวกก่อน ก็เดี๋ยวลากันด้วยคำคมเลยครับ ก็อย่าลืมข้าวที่เคยกิน อย่าลืมถิ่นที่เคยอาศัย อย่าลืมบุญคุณที่เคยได้ แม้ไม่สูงขึ้นก็ไม่มีวันตกต่ำลากันเลยครับ สวัสดีครับ